สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ EA ตัวหนึ่งครับซึ่งเป็น EA ที่ใช้ทำ lot rebate นะครับ ชื่อว่า EA Krapook Lot JAGUAR High Speed นะครับ ทำคำว่า High Speed หมายความว่า <coughs> ให้ไปเร็วๆนะครับให้ไปเร็วๆใน ใช้ใน Time Frame M1 นะครับนี่เลยครับ M1 ตัวนี้ก็เขียนขึ้นจาก FXDMA นะครับ ตัวนี้จะเป็น Logic ที่ใช้ MACD บ้างนะครับ ใช้ Bollinger Band บ้างนะครับ ใช้ ADX นะครับ ก็3ตัวนะครับ3ตัวรวมใส่กันแล้วก็ทำ loop อันนี้ก็จะเป็น loop เนาะ loop นะครับ loop ตัวนี้ก็ <coughs> จะใช้ตัวคูณนะครับนี่เป็นตัวคูณสำหรับ ช่องว่าง ซึ่งช่องว่างนี้ก็ใช้ ของ MACD นะครับ ก็คือเลย0ขึ้นไปเนี่ยก็ 0.0003 นะครับ ส่วน ADX ก็ไม่ได้ใส่ค่าไว้ตรงนี้นะครับ ล็อตที่ใช้ก็คือ 0.01 นะครับ ตัว multiple ก็คือตัวคูณ เวลามัน run trend เนาะ run trend เราเทรนเราใส่ MA 50 นะครับ หรือเราจะใส่ 20 ก็ได้นะครับ คือถ้า M1 เนี่ย เรา run ใน M1 เราควรจะใส่ประมาณ 10 10 20 นะครับ ไม่เกิน 20 ถึง 50 ส่วน distance นี่ก็ช่องว่างนี่ก็ปล่อยไว้ประมาณ 50 pip นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก EU เนี่ยก็ใส่ น้อยๆก็ประมาณ 2 นะครับ 2 pip 2 pip ก็ประมาณ 200 จุดแล้วสำหรับ EU เนาะ นะครับ ก็ close money ก็ครึ่ง <laughs> เหรียญนะครับ เพราะว่าเราเน้นเอาจำนวนไม้เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เซฟเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งเราออกล็อตไม่มี once per bar นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ เราจะออก ให้เยอะๆก็สมใจนึกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น close money ก็คือ close รวมปิดรวบนะครับ ปิดรวบแล้วก็ใส่เส้น trend line ให้ด้วย แล้วก็ใส่เส้น แนวรับแนวต้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกล็อต ตรงนี้นะครับ บอกล็อต บอกจำนวนล็อตออเดอร์จำนวนออเดอร์ทั้งหมดนะครับ เป็น total history ทั้งหมดแล้วก็ current ก็คือประวัติการเทรดยาวๆทั้งหมดเลยก็จะมาอยู่ในช่อง คอมเมนต์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เรามาดูกันเลย <coughs> เรา back test เริ่ม back test ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2023 นะครับ ถึงวันที่ 6 ธันวาวันนี้แหละนะครับ วันนี้แหละ ตอนนี้นะครับ ถึงวันที่ 4 ธันวานี่นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกาถึงวันที่ 4 ธันวาเนี่ย มีออเดอร์แล้วทั้งหมด 21,000 โอ้ย เยอะมากครับ เดือนเดียวนะ 21,947 ออเดอร์ครับ ใส่เงินเข้าไป2ดูกราฟก่อนครับ นี่ครับยังไม่ตายนะครับ ปกติถ้าเทรดทอง M1 แล้วจะตายเนาะ ดูประวัตินะครับ all history ครับ อ๋อ อันนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ถึงวันนี้ปึ๊บ 4 ธันวาคมครับ มีจำนวนไม้อยู่ที่นี่ครับ เพิ่งเข้าไปอีกครับ 21,951 นี่เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นตรงนี้ 21,900 ตอนนี้ 49 อยู่นะครับ นี่ถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เข้าไปอีก 2 ไม้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ มีกำไรอยู่ที่ 2,400 ก็คืออยู่ที่ประมาณ 10% เนาะ อันนี้ใส่ทุน 20,000 นะครับ ใส่ทุน 20,000 เพราะว่า มันจะออกไม้เยอะนะครับ ออกจนร้องขอชีวิตไปแล้วครับ ออกเยอะ แล้วออกไปตามเทรนนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็น trend follow นะครับ มันจะไม่สวนเห็นไหมครับ ถ้าเทรนลงเนี่ย M1 นะครับ 1 นาทีเนี่ยมันก็จะ sell อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะ sell อย่างเดียวนี่ close ไปเรียบร้อยแล้วครับ close ไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ 1 เหรียญ 1 <coughs> เหรียญครับ ตั้งไว้ 1 เหรียญ นี่ครับกราฟอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไป run เป็น lot rebate นะครับ ไม่ว่า พอร์ต standard พอร์ต ECN พอร์ต Cent นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็มีความปลอดภัยไหมก็ ธรรมชาติของ M1 นะครับ มีดอดาว เฉพาะเดือนพฤศจิกายนเนี่ย1ครั้ง 2 3 4 5 ครั้งกับข่าวครับ ข่าววันที่ 4 วันที่ 4 เมื่อกี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นข่าวมหาโหดของทองในรอบ นานๆเลยครับ เนี่ยครับ วิ่งรวดเดียวนะครับ 8,000 จุด แล้วก็วิ่งลงมาอีกครับ วิ่งลงมาอีก 10,000 ประมาณ 12,000 จุดครับ ถ้าเป็น EA ทั่วๆไปเนี่ยตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตายเรียบร้อย แต่ EA กระปุก JAGUAR High Speed 201 ตัวนี้นะครับ มันจะ ถ้าเทรนขาขึ้นมันก็จะไปรวบในขาขึ้นมันจะออกไม้ buy อย่างเดียวครับเห็นไหมครับ พอเทรนขาลงมันก็จะ sell อย่างเดียว แต่ถ้าตอนกราฟ sideway เนี่ยมันจะทั้ง buy ทั้ง sell ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ก็จะมีโดนลากเห็นไหมครับนี่โดนลาก นี่โดนลาก นี่ก็โดนลากครับ แต่ถ้าเทรนมันลงชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะไม่ลากครับ มันจะ sell อย่างเดียว นะครับ โอเคเลย สุดยอดแล้วครับสำหรับคนที่ชอบ lot rebate ครับ 1 เดือน 20,000 ออเดอร์นะครับ เรามาดูพอร์ตจริงครับ นี่พอร์ตจริงกำลัง run อยู่ขณะนี้ครับ พอร์ต real นะครับ พอร์ต real ปึ๊บ นี่หมายเลขพอร์ตตัวนี้ครับ Seal Capital Live นะครับ พอร์ต Live ตอนนี้ มีติดไม้อยู่ที่ 49 ออเดอร์ครับ นี่ 49 ออเดอร์ ตอนนี้เป็นกราฟ sideway ครับ Sideway ก็ มันไม่สนใจหรอกนะครับ มันก็ เข้า ขึ้นไปนิดหนึ่งมันก็ buy ครับ ลงมานิดหนึ่งมันก็ sell ครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีไม้ buy ไม้ sell ติด แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันก็จะปิดรวบเนาะ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ มีติดลบอยู่ 29 นี่ครับ 29 49 ออเดอร์ ติดลบอยู่ที่ 30 เหรียญนะครับ ใส่เงินเข้าไป 20,000 ตอนนี้มีกำไรอยู่ที่ ไม่ถึง 1 เหรียญนะครับ คือเน้นหลอต ตอนนี้ เริ่มวันที่ เริ่มวันที่ all order นะครับ all history ปึ๊บ มี all order อยู่ที่ 1,400 ใส่เงินเข้าไปวันที่ 5 นี่เองครับ เมื่อวานครับ ใส่เงินเข้าไป 20,000 นะครับ วันที่ 5 วันที่ 5 ธันวาเวลา 14 เวลา 14 เซิร์ฟเวอร์นะครับ 14.13 มาถึงวันนี้ วันที่ 6 ธันวาเวลาเซิร์ฟเวอร์ 16 ก็ผ่านไปแล้ว 1 วันกับ 2 ชั่วโมง ใช่ไหมครับ เพราะอันนั้น 14 อันนี้ 16 ก็คือผ่านไปแล้ว 1 วันกับ 2 ชั่วโมงนะครับ มี ผลปฏิบัติงาน 1,447 ออเดอร์ โอ้โห เยอะนะครับ 1,447 ออเดอร์ มีกำไรอยู่ที่ 98 เซนต์เอ้ย 98 เหรียญนะครับ แล้วก็ ติดไม้อยู่ที่ 49 ออเดอร์นะครับ ติดลบเงินอยู่ที่ลบ 31 เหรียญนะครับ 1 วันเศษเศษ 1,447 ออเดอร์ อันนี้ตอบโจทย์เลยครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ คนที่ชอบไม้เยอะ M1 ครับ ทอง M1 spread อยู่ที่ 37 นะครับ 37 38 39 40 นะครับ ตัวนี้ม้าครับ Iron Horse ตัวม้าเหล็กของเราตอนนี้ลบอยู่ 870 ครับ อันนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยาครับ คราวนี้ทางโบรกเกอร์เขาเอาไปเก็บ เอา 1 กันยาไปเก็บนะครับ ก็มาเริ่มใหม่วันที่ 1 ตุลานะครับ เขารวมมาให้เป็น 1 ตุลานะครับ ปกติก็ กำไรอยู่ที่ 8,000 เพราะว่าถอนไปแล้วนะครับ ถอนไปบางส่วน ตอนนี้เป็น 17,000 นะครับ ติดลบอยู่ 800 ก็ เหลือ Equity อยู่ที่ 16,000 นะครับ นี่ตามนี้เลยครับ นี่ ตามนี้เลยครับ มีกำไรไหมเมื่อวานไม่มีครับ ติดลบอยู่ 3 เซนต์นะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีครับ ไม่มีกำไร แต่ว่ารวมทั้งปีแล้วก็รวม 3 เดือนนะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาครับ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนเนี่ยก็ 7 อันนี้ 5,800 เนาะที่จริงก็เป็น 8,000 นะครับ เขาไปเก็บให้นะครับ อันนี้ Iron Horse ครับ ดีครับผม ดีนะครับเนี่ยจะทำเป็นพอร์ต master เนาะ เป็นพอร์ต master เพราะว่าครบ 3 เดือนแล้วนะครับ master แต่ต้องเขาบอกว่าต้องเติมเงินเข้าไปให้ครบ ให้ครบนะครับ ให้ครบ 3,000 นะครับ ตัวนี้เป็น Black Scorpion นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย Black Scorpion 2.0 เป็น Trend Follow ครับ เหมือนที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตจริงนะครับ ใส่ทุนเข้าไป 5,000 เหรียญนะครับ All History <coughs> All History 5,000 เหรียญวันที่ 21 พฤศจิกายนนี่เองนะครับ 21 พฤศจิกาถึงวันนี้ ก็ประมาณ 10 วันเนาะ 10 กว่าวันนะครับ ได้กำไรแล้ว 470 ก็เกือบ 10% แล้วครับ เกือบ 10% มีจำนวนออเดอร์เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เลยครับ ไม่ได้นับออเดอร์ เพราะว่าอันนี้ทำเป็นกำไรเนาะ เป็นกำไรไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ แต่ละวันนะครับ แต่ละวัน week นี้ก็มี profit ไอ้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ 479 ครับ วันก่อนเมื่อวานวันนี้ก็มีกำไรทุกวันเลยครับกำไรน้อยแต่ว่าไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากได้กำไรเยอะก็ใส่ทุนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ใส่หลอตที่เพิ่มขึ้น ตัวนี้จะเป็น 0.01 แค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ 0.01 นะครับ ก็จะออกไม้แก้บ้างนะครับ เป็น 0.02 0.03 0.05 พอแก้เสร็จเรียบร้อยก็เหลือมา 0.01 ก็กลับมาปกติ อันนี้เป็น trend follow นะครับ นี่ ตอนนี้มันจะ sell อย่างเดียว เพราะว่าอยู่ใต้เส้น SMA 200เนี่ยมันจะ sell อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเข้าไปใน loop เนี่ยมันก็จะมีการแก้ไม้เป็นครั้งคราวนะครับ ตัวต่อมา Firefox ครับ Firefox Hedging Rebalance โอ้โห ตอนนี้ก็เปิดมากี่วันแล้วนี่ ไม่นานนะครับ ไม่นานนะครับ วันนี้ก็มีไม้ค้างอยู่ที่ 26 ไม้นะครับ ติดลบอยู่ที่ 19 นะครับ แล้วก็มีออเดอร์รวมทั้งหมดแล้ว 2,007 อันนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับ ประมาณ 7-8 วันเองครับ ตัวนี้เป็น hedging rebalance ก็คือมี buy มี sell ออก buy ออก sell นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 26 ออเดอร์ มีทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ อันนี้เป็นระบบ hedging rebalance นะครับ นะครับ ก็โอเคเลยครับ อันนี้ถ้ามีการแทรกแซงนะครับ ติดลบไป 9 ติดลบไป 900 นี้หมายถึงอะไรครับผม นี่ครับ สีแดงๆนี่ครับ นี่ เราแทรกแซงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าแทรกแซง EA นะครับ เราแทรกแซงก็โดน SL นะครับนี่ธรรมชาติครับ อย่าไปแทรกแซงอย่าไปเทรดมือร่วมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากได้ EA ชุดนี้ครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ